ซูหลิงจุนไม่เคยนึกเลยว่าจะได้พบพ่ออีก ขณะนี้ซูกำลังสนทนากับพ่อในห้องพักที่ตกแต่งอย่างโอ่อ่าบนชั้น7ของโรงแรมที่สง่างาม ที่นี่นอกหน้าต่างออกไปมีแต่แผ่นฟ้าสีน้ำเงิน ประดับด้วยจุดขาวของก้อนเมฆที่ลอยละล่องอยู่ไม่กี่ก้อน แต่โน่นไกลออกไป ในไร่ของเขาบนที่ราบสูง ทิวทัศน์แตกต่างจากที่นี่โดยสิ้นเชิง มีแต่สีเขียวและสีเหลืองของท้องทุ่งกว้างใหญ่เป็นแถบยาวสุดสายตา ขณะที่นั่งอยู่ในห้องนี้จมอยู่ในกลุ่มควันจากกล้องยาสูบของพ่อซึ่งดูคล้ายกับหมอก เขารู้สึกเหมือนกับได้บินสูงขึ้นไปทุกขณะ จนกระทั่งอยู่เหนือก้อนเมฆและทุกสิ่งที่อยู่ต่อหน้ากลายเป็นภาพหลอนที่เขาไม่เข้าใจ ทว่ากลิ่นยาเส้นของพ่อซึ่งคล้ายกับกลิ่นกาแฟ ยาเส้นตราอินเดียแดงที่เขารู้จักมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็ก พิสูจน์ว่าเขามิได้อยู่ในอาณาจักรของเทพนิยายบนท้องฟ้า แต่กำลังอยู่ในโลกแห่งความจริง ที่แล้วมาก็ให้มันแล้วไปเถอะพ่อพูดพร้อมกับโบกมือ แม้จะเรียนสำเร็จจากฮาร์วาร์ดในทศวรรษที่3ก็ตาม แต่พ่อยังรักษาบุคลิกสมัยที่ยังเป็นนักศึกษาไว้ได้ จนกระทั่งเดี๋ยวนี้ ขณะนั่งไขว่ห้างอยู่ในโซฟาของห้องชุดชั้นเลิศพ่อก็กล่าวต่อ ทันทีที่พ่อเหยียบแผ่นดินใหญ่พ่อก็ได้เรียนรู้ศัพท์การเมืองของยุคปัจจุบันที่ว่า มองไปข้างหน้า ดังนั้นลูกควรเตรียมตัวเดินทางไปต่างประเทศได้แล้ว ทันใดนั้นเองซูรู้สึกหดหู่ใจขึ้นมาทันที สาเหตุก็เนื่องมาจากเครื่องแต่งกายของพ่อและความหรูหราของห้องพักเขารำพึงในใจ จริงอยู่ที่มันแล้วก็ให้มันแล้วกันไปแต่ก็จะลืมสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นได้อย่างไร ในวันหนึ่งของฤดูใบไม้ร่วง30 ปีมาแล้ว เป็นวันซึ่งคล้ายวันนี้เหลือเกิน ซูกำแผ่นกระดาษใบเล็กๆที่แม่จดที่อยู่ให้ไว้แน่น ขณะเดินเสาะหาวิลล่าแบบตะวันตกหลังหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่บนถนนจอฟฟรีในย่านของชาวฝรั่งเศสในเมืองเซี่ยงไฮ้ ใบไม้สีเหลืองยิ่งดูยิ่งเหี่ยวหลังจากฝนตก น้ำฝนหยดจากใบพาราซอนซึ่งยืนต้นอยู่นอกกำแพงบ้านที่เสริมลวดหนามขึ้นไปข้างบนไม่ขาดสาย หลังจากกดกริ่งประตูวิลล่าซึ่งเป็นเหล็กสีเทา กดซ้ำแล้วซ้ำเล่าเป็นเวลานานจึงมีเสียงถอดกลอน แล้วคนเฝ้าประตูถึงได้โผล่หน้าออกมา เขาเป็นคนที่เคยเอาจดหมายไปส่งให้พ่อบ่อยๆ ดังนั้นทั้งคู่จึงจำกันได้ เด็กน้อยถูกพาไปตามทางเดินซีเมนต์ ระหว่างต้นไม้ที่ปลูกเป็นแถวอยู่สองฟาก และอีกไม่นานก็มายืนอยู่ในห้องรับแขกของบ้านสองชั้น แน่ล่ะ ตอนนั้นพ่อหนุ่มกว่านี้มาก พ่อสวมเสื้อกั๊กผ้าขนสัตว์สีครีม กำลังสูบกล้องยาเส้น ยืนเท้าศอกข้างหนึ่งบนขอบเตาผิง ส่วนโซฟาที่ตั้งอยู่หน้าเตาผิง มีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ ผู้หญิงคนที่แม่ของซูแช่งและด่าทุกวัน นี่น่ะหรือลูกคุณ ซูได้ยินเสียงผู้หญิงคนนั้นเอ่ยถามพ่อ ช่างเหมือนคุณเสียจริง มานี่สิหนู ซูเหลือบไปมองหล่อนแวบหนึ่ง แต่ไม่ขยับเขยื้อน ซูนึกภาพผู้หญิงคนนั้นออกแล้วเขาจำได้ หล่อนมีในตาวาวเป็นประกาย ริมฝีปากทาลิปสติกสีแดงแปรด มีอะไรหรือ พ่อเงยหน้าขึ้นถาม แม่ไม่สบาย แม่อยากให้พ่อกลับบ้านเดี๋ยวนี้ แม่เราน่ะไม่สบายอยู่ตลอดเวลาแหละ พ่อพึมพำขยับตัวถอยออกมาจากเตาผิง แล้วเริ่มเดินกลับไปกลับมา บนพรมสีเขียวสลับขาวเป็นแถบๆ ซูจ้องดูอาการของพ่อ พยายามข่มน้ำตามิให้ไหลออกมา บอกแม่ของเราว่าพ่อจะกลับไปเร็วๆนี้แหละ พ่อมาหยุดยืนพูดต่อหน้า แม่ได้ยินประโยคนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทางซูก็รู้อยู่เต็มอกว่าเชื่อไม่ได้ อย่างไรก็ตามซูพยายามอีกครั้งด้วยอาการสงบเสงี่ยม แม่อยากให้พ่อกลับบ้านเดี๋ยวนี้เลย ฉันรู้ฉันรู้ พ่อพูดแค่นั้นเอง แล้ววางมือบนไหล่ซู พร้อมกับดันเบาๆให้เดินไปยังประตูห้อง ลูกกลับบ้านไปก่อนนะ เอารถพ่อไปเลย อีกสักครู่พ่อจะตามไป หากอาการแม่ยังไม่ดีขึ้น ลูกจงบอกให้แม่ไปโรงพยาบาลทันที เมื่อมาถึงห้องโถงของบ้าน พ่อตบศีรษะของซูเบาๆ ด้วยความรักและห่วงใยพร้อมกับพูดต่อ หากลูกโตกว่านี้อีกสักหน่อย ลูกจะรู้ว่าแม่เราน่ะเป็นคนเอาใจยากเหลือเกิน ซูเงยหน้าขึ้นดู ก็เห็นใบหน้าพ่อมีแววแห่งความขมขื่นปรากฏอยู่อย่างชัดเจน เขารู้สึกสงสารพ่อมาก แต่ทันทีที่รถยนต์ที่เขานั่งอยู่เคลื่อนไปตามถนน ซึ่งปกคลุมด้วยใบไม้แห้งสีน้ำตาล ดูประดุจพรมในย่านชาวฝรั่งเศสของเมืองเซี่ยงไฮ้ น้ำตาก็เริ่มไหลเป็นทางลงบนร่องแก้ม ความรู้สึกน้อยใจสงสารตัวเอง และความว้าเหว่ประดังกันเข้ามา ซูรู้สึกว่าไม่มีใครอีกแล้ว นอกจากตัวเขาเอง คือคนที่น่าสงสาร ความจริงเขาได้รับความอบอุ่นจากแม่น้อยมาก นิ้วของแม่มีเวลาสัมผัสหมากจ้อง มากกว่าจะมาแตะต้องเส้นผมของเขา และก็เช่นกัน เขาไม่เคยได้รับคำแนะนำหรือการนำพาจากพ่อเลย เมื่อไหร่ที่พ่อกลับมาบ้าน พ่อจะมีท่าทีเบื่อหน่ายและกังวลใจ แล้วการทะเลาะกันระหว่างพ่อกับแม่ไม่มีวันสิ้นสุด ก็จะเริ่มต้นอีก อย่างที่พ่อพูดนั่นแหละ หากเขาจะโตกว่านี้อีกสักหน่อย ก็คงจะเข้าใจอะไรดีขึ้น แต่ที่จริงแม้จะมีอายุเพียง11 ขวบ เขาก็พอเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างโดยตลอด สิ่งที่แม่ต้องการก็คือ ความรักความอบอุ่นจากสามี ขณะเดียวกัน พ่อก็ต้องการสลัดภรรยาที่มีอารมณ์ร้าย ทั้งพ่อและแม่ไม่ต้องการเขาเลย ซูรู้ดีว่าเขาเป็นเพียงผลผลิตของการสมรสแบบคลุมถุงชน ระหว่างนักเรียนนอกซึ่งเพิ่งเดินทางกลับจากประเทศสหรัฐอเมริกา กับหญิงสาวจากครอบครัวคหบดีเจ้าของที่ดินนั่นเอง คืนนั้นเป็นเช่นเดียวกับคืนก่อนๆ พ่อไม่ได้กลับบ้าน หลังจากนั้นไม่นาน ซูก็ได้ยินข่าวว่า พ่อออกเดินทางไปจากประเทศจีนพร้อมกับเมียน้อย ต่อมาแม่ก็เสียชีวิตลงที่โรงพยาบาลของพวกเยอรมัน เป็นเวลาเดียวกันกับที่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นบนแผ่นดิน เดี๋ยวนี้หลังจากเวลาผ่านไป30 ปี พ่อหวนกลับมาพร้อมกับเรียกร้องให้เขาเดินทางไปอยู่ต่างประเทศด้วย ทั้งหมดนี้ดูค่อนข้างจะลึกลับ และไม่สมเหตุสมผลเลย ซูแทบจะไม่เชื่อตัวเองว่า พ่อแท้ๆของเขากำลังนั่งอยู่ตรงหน้า และก็เกือบจะไม่เชื่อเช่นกันว่า เป็นตัวของเขาเองที่นั่งตรงข้าม เมื่อมิตซงเลขานุการของพ่อเปิดประตูห้องแต่งตัว ซูเหลือบไปเห็นกระเป๋าเดินทางหลายใบ แต่ละใบมีป้ายชื่อโรงแรมหลากสีติดเต็มไปหมด มีโรงแรมในลอสแองเจลิส โตเกียว บางกอก และฮ่องกง รวมทั้งป้ายของสายการบินหลายๆบริษัทด้วยกัน ดูเหมือนว่ากระเป๋าเหล่านั้น จะรวมเอาโลกทั้งโลกมาเก็บไว้ในห้องแต่งตัวเล็กๆ แต่สำหรับซูหลิงจุน การที่จะเดินทางจากไร่ปศุสัตว์มาถึงที่นี่ได้นั้น หมายถึงการเดินทางโดยรถประจำทางและรถไฟ เป็นเวลาถึง2 วันเต็มๆ หลังจากได้รับแจ้งล่วงหน้าเพียง3 วัน กระเป๋าหนังเทียมสีเทาของเขาที่วางอยู่บนโซฟา ซึ่งนับว่าทันสมัยที่สุดสำหรับชาวบ้านในย่านไร่ปศุสัตว์ดูบุบบี้น่าสงสาร เมื่อเทียบกับห้องที่โอ่อ่า บนกระเป๋ามีถุงไนล่อนถัก ซึ่งบรรจุแปรงสีฟัน ผ้าเช็ดตัว และไข่ต้มอีก 2-3 ฟอง ซึ่งเขากินไม่หมดระหว่างการเดินทาง ไข่ต้มที่แตกและแห้งซึ่งดูเหมือนจะมาอยู่ผิดที่ ทำให้นึกถึงคืนก่อนวันที่เขาจะเดินทางมา ซิวจื้อเมียของเขาคะยั้นคะยอให้เขาเอาไข่ต้มมาอีก เพื่อจะได้ฝากพ่อด้วย คิดถึงตอนนี้ ช่วยไม่ได้ที่จะยิ้มให้กับตนเองอย่างขมขื่น เมื่อวานซืนซิวจื้อดื้อดึงที่จะพาซิวซิ่วลูกสาววัย5 ขวบ มาส่งเขาที่สถานีรถประจำทาง ด้วยเป็นครั้งแรกที่เขาเดินทางจากไร่ปศุสัตว์หลังจากได้แต่งงานมา และการเดินทางครั้งนี้นับเป็นโอกาสยิ่งใหญ่สำหรับครอบครัวเล็กๆของเขา พ่อปักกิ่งอยู่ไหนซิวซิ่วถาม มันอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของจังหวัดเรา ปักกิ่งใหญ่กว่าตัวจังหวัดของเราไหม ใช่ แน่นอน ปักกิ่งมีดอกผีเสื้อไหม ไม่ ที่ปักกิ่งไม่มีดอกไม้ชนิดนี้หรอก แล้วมีมะกอกป่าไหม ลูกสาวถามอีก โอ้ ไม่มีหรอก ที่นั่นไม่มีผลไม้ป่าหรอก แย่จังเลย ซิวซิ่วถอนหายใจยาวอย่างผู้ใหญ่ เด็กหญิงซึ่งกำลังใช้มือทั้งสองเท้าค้างไว้มีสีหน้าผิดหวัง สำหรับเธอแล้ว ที่ดีๆทุกแห่งควรมีทั้งดอกผีเสื้อและมะกอกป่า เด็กทึ่ม ผู้เฒ่าเจ้าคนบนรถม้าหยอก ปักกิ่งใหญ่โตมาก แต่คราวนี้พ่อของเจ้าอาจไปไกลมาก อาจเดินทางไปต่างประเทศพร้อมกับคุณปู่ของเจ้าก็ได้ จริงหรือเปล่าครูซู ซิวจื้อซึ่งนั่งห่อตัวอยู่หลังคนขับ ยิ้มให้สามีอย่างอ่อนหวาน แต่ไม่พูดอะไร รถม้าวิ่งไปตามถนนดิน ด้านเหนือของถนนเป็นไร่ซึ่งได้รับการดูแลอย่างดี ฝั่งด้านใต้ของถนนเป็นทุ่งหญ้าเลี้ยงสัตว์ที่กว้างใหญ่ไพศาล ครอบคลุมเนื้อที่จนหายเข้าไปในหมอกยามเช้า คลุมไปถึงบริเวณที่เขาเคยนำม้าไปเลี้ยง ที่แห่งนี้มีแม่เหล็กอยู่ในตัวมันเอง เมื่อมองดูทุ่งหญ้าหรือต้นไม้ต้นใดต้นหนึ่ง จะทำให้เขาระลึกถึงความหลังได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเช้าวันนี้ ทุ่งหญ้าดูมีเสน่ห์มากกว่าเดิม ซูรู้ว่ามีต้นมะกอกป่าอยู่ที่ไหน เขากระโดดลงมาจากรถม้า วิ่งหายไปครู่หนึ่ง แล้วกลับมาพร้อมกับผลไม้สดสำหรับทุกคน มะกอกป่าเป็นผลไม้ที่ขึ้นเฉพาะในแถบตะวันตกเฉียงเหนือเท่านั้น มีรสหวานหวานฝาดฝาด เขาเคยกินเป็นประจำ ในคราวเกิดวิกฤตการณ์อาหารในทศวรรษที่ 6 และเป็นเวลานานเหลือเกินที่เขาไม่ได้ลิ้มรสมันอีก พอมากินอีกทีเขารู้สึกเสียดายโอกาสที่ผ่านมา มิน่าเล่าซิวซิ่วถึงได้ถามว่ามีมะกอกป่าในปักกิ่งหรือไม่ คุณปู่คงจะไม่เคยกินหรอกซิวจื้อพูดยิ้มยิ้มแล้วถ่มเมล็ดทิ้ง คงเป็นครั้งเดียวที่หล่อนพยายามนึกวาดภาพบิดาของสามี ความจริงแล้วไม่ยากเลยที่จะนึกวาดภาพเพราะพ่อกับลูกเหมือนกันมาก ถ้าซิวจื้อจะพบพ่อของเขาที่ไหนสักแห่งแล้ว หล่อนจะต้องรู้จักทันที ทั้งพ่อและลูกมีตาเล็กและเรียวยาว สันจมูกเป็นเส้นตรงริมฝีปากหนา แม้กิริยาท่าทางก็เหมือนกันมากซึ่งแสดงว่าเป็นสายเลือดเดียวกัน พ่อนั้นดูจะไม่สมกับวัยที่แท้จริง แทนที่จะมีร่างกายซูบซีดไม่แข็งแรงแต่ผิวเนื้อกลับคล้ำเช่นเดียวกับลูกชาย ซึ่งเป็นผลจากการอาบแดดแถวชายทะเลในลอสแองเจลิสและฮ่องกง พ่อยังสนใจในรูปร่างและสัดส่วนของตนเองมาก ถึงแม้ว่าผมจะเป็นเทาแล้วแต่ก็ได้รับการตัดแต่งอย่างเรียบร้อย เล็บมือได้รับการดูแลอย่างสวยงาม ทั้งทั้งที่หลังมือเริ่มตกกะบ้างแล้ว มีกล้องยาเส้นยี่ห้อ 3B ถุงยาเส้นหนังแกะมอโคแท้ ไฟแช็กทองคำและเข็มกลัดเนคไทเพชรวางเรียงรายอยู่รอบๆถ้วยกาแฟหรูหราอยู่บนโต๊ะ คงจะเป็นไปไม่ได้ที่พ่อจะชอบกินมะกอกป่า โอ้แปลกเหลือเกินที่ได้ยินเพลงใหม่ล่าสุดที่นี่ มิตรซงอุทานเป็นภาษาจีนชัดถ้อยชัดคำ หล่อนเป็นคนสูงโปร่งสมส่วน ผมสีดำยาวสลวยถูกรวบไว้ด้วยริบบิ้นผ้าซาตีนสีแดง และมีน้ำหอมกลิ่นมะลิที่นุ่มนวลคลุ้งอยู่รอบตัว ท่านผู้อำนวยการซูคะ ชาวปักกิ่งนี่คุ้นเคยกับการเต้นดิสโก้มากทีเดียว ดูเหมือนจะคลั่งไคล้การเต้นแบบนี้ยิ่งกว่าชาวฮ่องกงเสียอีก ฉันคิดว่าพวกเขาเป็นคนทันสมัยแล้วเดี๋ยวนี้ แน่นอนมันยากมากที่จะต่อสู้กับความรู้สึกอยากสนุกสนาน ผู้อำนวยการซูยิ้มราวกับเป็นนักปราชญ์ พวกเขาไม่ได้คิดว่าตนเองเป็นคนงุ่มง่ามโบราณอีกแล้ว เมื่อรับประทานอาหารค่ำเรียบร้อย พ่อและมิตรซงก็พาเขาไปยังห้องเต้นรำ ซูไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะมีสถานที่แบบนี้ในปักกิ่ง เมื่อสมัยเขาเป็นเด็กพ่อและแม่เคยพาไปโรงเต้นรำมีชื่อหลายแห่งในเซี่ยงไฮ้ ดูเหมือนชื่อ DDS พาราเมาท์ไนท์คลับฝรั่งเศสและอื่นๆดูอย่างกับเขาได้กลับไปยังสถานที่ที่เคยหลอกหลอนอีก ผู้คนมากหน้าหลายตาที่เดินพลุกพล่านคล้ายปีศาจ ล่องลอยอยู่ในแสงไฟขมุกขมัว ทำให้รู้สึกอึดอัดขึ้นทันที ประหนึ่งคนที่ถูกลากไปบนเวทีการแสดงแต่ไม่สามารถจำบทบาทของตัวเองได้ ภาพที่เห็นในห้องอาหารโรงแรมเมื่อสักครู่ก็เช่นกัน ภาพอาหารมากมายที่คนกินกันนิดๆหน่อยๆแล้วทิ้งเหลือไว้เต็มจาน ยิ่งทำให้เขารู้สึกสะอิดสะเอียนยิ่งขึ้น ที่ไร่ปศุสัตว์เมื่อผู้คนไปกินอาหารในภัตตาคารของรัฐประจำจังหวัด พวกเขาจะเอาอาหารที่เหลือใส่กล่องกลับบ้านเก็บไว้กินวันต่อไป ทันใดก็มีเสียงดนตรีดังขึ้นในห้องเต้นรำใหญ่ นักเต้นรำหลายคู่พากันออกไปวาดลวดลายสุดฝีเท้า แทนที่จะคล้องแขนเข้าไว้ด้วยกันพวกเขาต่างก็โยกตัวไปข้างหน้าแล้วแอ่นมาข้างหลังยั่วเข้ากันอย่างกับไก่ชน ดูเหมือนเป็นวิธีที่พวกเขาใช้ขจัดพลังงานส่วนเกิน ทำให้ซูนึกถึงชาวนาตีนเปล่าที่กำลังทำงานหนักในทุ่งนา พวกเขาจะตวัดแขนไปทางซ้ายทีทางขวาที ก้มตัวต่ำลงไปข้างหน้าเพื่อเกี่ยวข้าว บางทีจะตะโกนด้วยเสียงแหบๆเพื่อเรียกเพื่อนชาวนาอีกคนหนึ่งซึ่งยืนหาบถังอยู่แต่ไกล มันจะเป็นอย่างไรหนอหากเขามีโอกาสนอนลงใต้ร่มเงาไม้ใกล้กับคลองชลประทานที่เต็มด้วยน้ำขุ่นๆสูดเอากลิ่นฟางเข้าเต็มปอดแล้วผึ่งตัวเองในสายลม เต้นรำไหมคุณซู เสียงมิดซงที่ยืนติดกันถามทำให้ต้องสลัดความฝันออกไป เขาเอี้ยวตัวมาดูก็เห็นว่าหล่อนเองก็เช่นกัน ในตาวาวเป็นประกายและวาดริมฝีปากด้วยลิปสติกสีแดงแปรด ไม่ ผมเต้นรำไม่เป็น เขาเลี้ยงม้าได้ไถนาได้เกี่ยวข้าวได้แล้วทำไมจึงต้องมาเต้นรำแบบนี้ด้วย นี่อย่าทำให้เขาเป็นจุดเด่นสิพ่อปรามมิดซง ประเดี๋ยวผู้จัดการหวังจะมาพาคุณออกไปเต้นเอง ชายหนุ่มรูปหล่อในชุดสากลสีเทาเดินตรงมาหาพวกเขา แล้วหลังจากโค้งอย่างสุภาพให้มิดซงทั้งคู่พากันออกไปยังฟลอร์เต้นรำ เธอยังคิดถึงเรื่องอะไรอยู่อีกพ่อถามก่อนจุดกล้องยาเส้น แน่นอนเธอรู้อะไรดีกว่าพ่อ ตอนนี้นะการขอวีซ่าง่ายมากแต่ต่อไปภายหน้าไม่มีใครรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น มีบางสิ่งที่นี่ที่ทำให้ผมไปไม่ได้ซูหันมาประสานสายตา รวมทั้งประสบการณ์ที่ขมขื่นทั้งหมดนั่นด้วยหรือพ่อถามด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ใช่แน่นอนเพราะสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นและความสุขครั้งนี้มีคุณค่ามากมายทีเดียวสำหรับเรา พ่อยักไหล่แล้วมองหน้าลูกชายอย่างงงๆ ซูรู้สึกห่อเหี่ยวขึ้นมาอีกทันที วินาทีนั้นเองเขาก็รู้ว่าโลกของพ่อเป็นอีกโลกหนึ่งที่เขาไม่รู้จักและไม่เข้าใจ รูปร่างหน้าตาที่เหมือนกัน ไม่สามารถขจัดความแตกต่างในความนึกคิดของเขาทั้งสองได้ ทั้งคู่จ้องตากันด้วยสายตาแตกต่างไปคนละแบบ ไม่มีใครสามารถมองเห็นความรู้สึกในใจของซึ่งกันและกันได้ เป็นเพราะเธอยังอาฆาตพ่ออยู่อีกหรือ พ่อก้มหน้าพูดเสียงค่อยๆ ไม่ใช่อย่างนั้น ผู้เป็นลูกพูดพร้อมกับโบกมือไปมา ก็อย่างที่พ่อพูดนั่นแหละ ที่แล้วก็แล้วกันไป มันเป็นอีกเหตุหนึ่งต่างหากไม่เกี่ยวกันเลย มาถึงตอนนี้ดนตรีเปลี่ยนไป แสงไฟในห้องดูเหมือนจะหรี่ลงไปกว่าเดิม และซูไม่สามารถมองเห็นว่าใครเป็นใครในฟลอร์เต้นรำต่อไปอีก จริงอยู่อะไรที่เป็นอดีตก็คืออดีต อย่างไรก็ตาม ความขมขื่นก็จะยังมีอยู่หากเราคิดถึงมัน พ่อถอนหายใจแล้วกล่าวต่อ แต่พ่อคิดถึงเธอมาก ผมเชื่อพ่อ ซูตอบ เสียงดนตรีเปลี่ยนไปเป็นเพลงเย็นๆ ทำให้เกิดบรรยากาศที่เศร้าใจ และบางครั้งผมก็คิดถึงพ่อด้วย จริงหรือ พ่อย้อนถาม จริง เขาเคยคิดถึงพ่อ ซูยังจำคืนหนึ่งของฤดูใบไม้ร่วงเมื่อ 20 ปีก่อนได้อย่างดี แสงจันทร์สาดส่องผ่านหลังคากระต๊อบที่เป็นรูโหว่เพราะพายุฝนลงมาบนบรรดาคนเลี้ยงม้า ที่สวมเสื้อผ้าขาดกระรุ่งกระริ่งกลุ่มหนึ่ง ซึ่งกำลังนอนหลับพักผ่อนอยู่กับพื้น ที่นอนอยู่ติดฝากระท่อมด้านหนึ่ง คือซูหลิงจุน เขาตัวสั่นไปด้วยความหนาวเหน็บ จนกระทั่งทนนอนบนกองฟางที่เปียกชื้นต่อไปไม่ไหว เขาลุกขึ้นแล้วเดินออกไปข้างนอก นอกกระท่อมมีพื้นแผ่นดินที่เป็นโคลน สะท้อนแสงจันทร์ระยิบระยับ ประหนึ่งเศษแก้วแตกกระจัดกระจายเต็มไปหมด มีหลุมโคลนอยู่ทั่วไป และมีกลิ่นสาบในอากาศด้วย ในที่สุด เขาก็พบคอกสัตว์ม้าลอและลา ต่างพากันยืนเคี้ยวหญ้าแห้งอยู่เงียบๆ เขาพบรังหญ้าว่างอยู่รังหนึ่งจึงรีบปีนขึ้นไปนอนทันที ภายในคอกม้ามีแสงสลัวสลัวที่เกิดจากแสงจันทร์สะท้อนฝาผนังดินด้านหนึ่ง สัตว์แต่ละตัวยืนก้มหัวอยู่เหนือรางหญ้า คล้ายกับว่ากำลังแสดงคารวะต่อดวงจันทร์ เขารู้สึกรันทดใจอย่างยิ่ง บรรยากาศตอนนั้นเป็นเหมือนสัญลักษณ์แสดงความโดดเดี่ยวอ้างว้างของเขา ผู้คนพากันละทิ้งเขาไปหมด เขาถูกผลักดันให้มาสมาคมกับม้าและวัวควาย เขาร้องไห้อย่างเจ็บปวด นอนงอตัวอยู่ในรางหญ้า ซูจำได้ว่าตลอดชีวิตที่ผ่านมา เขาได้พยายามที่จะป้องกัน และช่วยตัวเองให้พ้นจากความกดดันจากทุกทิศทาง แรกสุดผู้บังเกิดเกล้าละทิ้งเขา หลังจากนั้นแม่ก็เสียชีวิต ลุงฮุบสมบัติแม่ไปหมด ปล่อยให้เขาอยู่ตามลำพัง ซูจำเป็นต้องย้ายเข้าไปอยู่ในหอพักของโรงเรียน พร้อมๆกับต้องใช้ทุนการศึกษาของรัฐบาล โรงเรียนเป็นผู้เลี้ยงดูให้เขาเติบโตขึ้นมา มันเป็นช่วงเวลาที่สดใสในทศวรรษที่ 5 แม้ว่าเขาจะเป็นคนค่อนข้างเงียบขรึมและละเอียดอ่อน อันเป็นผลของชีวิตวัยเด็ก แต่ซูก็ค่อยๆถูกดูดซึมเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของการใช้ชีวิตร่วมกัน เขาช่างคิดช่างฝันเช่นเดียวกับนักศึกษาวัยรุ่นคนอื่นๆ หลังจากเรียนสำเร็จไม่นาน ความฝันของเขาก็เป็นจริง เขาเริ่มมีโอกาสสวมเครื่องแบบสีน้ำเงิน หอบสมุดหนังสือไว้ในอ้อมแขน และพกชอล์กเขียนกระดานแล้วทำหน้าที่ครูชั้นประถม ตั้งแต่นั้นมาเขามีเส้นทางชีวิตใหม่ เส้นทางชีวิตของเขาเอง หลังจากนั้นไม่นาน ผู้นำของโรงเรียนจำเป็นต้องทำบัญชีรายชื่อฝ่ายขวา แล้วส่งให้ผู้บังคับบัญชาให้เต็มตามจำนวนที่กำหนดมาให้ และชื่อของซูก็เลยถูกบรรจุลงไปในบัญชีคนประเภทนั้น เช่นเดียวกับชื่อพ่อของเขาในอดีต พวกนายทุนละทิ้งเขาไป ยกแต่เพียงสมบัติที่เอาไปไม่ได้ให้ และในขณะนี้คนอีกพวกหนึ่งก็ขับไล่ไสส่งเขา ตราหน้าว่าเขาเป็นฝ่ายขวา ในที่สุดเขาก็ถูกทอดทิ้งโดยทุกคนทุกฝ่าย แล้วถูกส่งมาไร่ปศุสัตว์แห่งนี้ เพื่ออบรมใหม่โดยการใช้แรงงาน ม้าตัวหนึ่งกินหญ้าอิ่มแล้ว เขาค่อยๆยันกายขึ้นคุกเข่าบนรางหญ้า ใช้มือทั้งสองกวาดเอาเศษข้าวเปลือก มากองรวมกันไว้ต่อหน้าเจ้าเพื่อนยาก แล้วพ่ออยู่ที่ไหนละตอนนั้น